เวลาเราชอบผู้ชายสักคนหนึ่งอะ
อืม
เราจำผู้ชายคนหนึ่งได้เลยว่าอีนี่เก่งมากอะ
อืมอืมอืม
เราจำจากการเล้าโลมเราไม่ได้จำจากการสอดไซ
จริง จริงจริงใส่กางเกงมาดีเปล่า
แต่มาดี
เพราะแกจะต้องสอนท่า
วี
แล้ว
โป๊ก
มา
อ๋อ
เอ็นมันจะปูดๆหน่อย
พอมันแข็งโป๊กพอมันแข็งโป๊กเวลามันตีมันดังตุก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 
ตีตรงไหนวะ
ตีตรงไหนไม่รู้เคาะตรงไหนดังตรงนั้นนึกออกปะ
เออ
คือส่วนตัวคือเป็นคนไม่ค่อยมีแฟนเยอะแต่จะเป็นคนอ่านเยอะตัว
เมื่อ
secret คืออะไรไหม
เออ
หัวใหญ่ ฐานใหญ่ตัวก็ใหญ่
ป้ามัน secret อยู่แล้วมึง
secret อันนี้ใหญ่ไม่พอนะอันนี้ยังไม่
อ่าอ่าอ่า
secret พอ มันใช่จริงเหรอที่เรามาสนใจกันเรื่องของขนาดบอกว่าคนนี้ขนาดใหญ่แปลว่ามันคนนี้ขนาดเล็กแปลว่าไม่อร่อย no มันอาจจะไม่ใช่แต่มันอาจจะเป็นความสะใจ
เออถูกมันคือความสะใจอันนี้เรื่องจริงซอยไม่เก่งผิดจังหวะซอยแล้วผิดจะเคยเจอไหมซอยผิดจังหวะกูเคยเจอซอย
อ่า ไม่ฉันซอยเองตลอด อุ้ยขนลุกอ่ะ
<laughs> ลองถามเขามีท่าอื่นอีกไหมอยากดูท่าอื่นเออ
ไม่ควรว่าอยู่บนรถแล้วรถติดผู้ชายกำลังด่าอยู่ขับรถของมึงพี่เลยเนี่ยอยู่ไหนอย่างนี้มันได้ที่ไหนนึกออกปะ
คำเตือน รายการปัญหาคาเตียงอาจมีภาพ คำพูด เนื้อหา และท่าทางของพิธีกรที่ไม่เหมาะสมกับเยาวชน ผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรไปเรียกพ่อแม่มาช่วยดูเร็ว และโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะคุณ อย่าหาว่าดิฉันไม่เตือนนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีกับรายการปัญหาคาเตียงอีกแล้วเนาะอีกแล้วเนาะอันนี้ด้วยความที่ออกไปอ่ะเมื่อประมาณ
ใช่แล้ว
สองสาม เทปแรกอุ้ยลูกหญิงเธอคอมเมนต์มาฉ่ำมากกล้อง
ว่า
แต่ส่วนใหญ่เนี่ยคอมเมนต์เหมือนเรื่องส่วนตัวไม่ใช่เรื่องเพื่อนแล้ว
อ่า ใช่
ก่อนหน้านี้มันจะเป็นเรื่องเพื่อนฉันแอบไปอ่านดูแต่อันนี้คือเรื่องเริ่มเรื่องส่วนตัวแล้วเธอแต่ก่อนจะเข้าสู่รายการเราต้องขอบคุณสปอนเซอร์ก่อน
อ่า อ่า สปอนเซอร์รายการ <laughs> แล้วใครเป็นคนมาจ่ายค่าสปอนเซอร์ให้
สปอนเซอร์ เออน่ะเดี๋ยวกูบอกบัญชีให้สปอนเซอร์รายการอ่ะขอบคุณเขาสิ
<laughs> โอเค ขอบคุณแบรนด์ลิลิโกนะครับที่ทำให้เรามีรายการดีๆแบบนี้ที่ส่งข้อมูลให้กับลูกหญิงและ audience ของเราคนที่กำลังสนใจเรื่องเพศกันอยู่
ใช่
เรื่องวันนี้เองเนี่ยหัวข้อมีอะไรบ้างเธอ
หัวข้อนะเธอเอาเกี่ยวกับรูปร่างเกี่ยวกับรูปร่างที่ไม่ใช่รูปร่างแบบตัวเล็กตัวยาวนะ
อ่า
เออรูปร่างของ กล้วยเล็กกล้วยสั้นกล้วยเอียงซ้ายเอียงขวาเวลาลูกหญิงเธอเจอกล้วยยาวมันจะออกไหมมันจะกระแทกไหมมันจะเจ็บไหมอะไรอย่างเงี้ยก็บอกเลยว่าวันนี้มันเป็นคำถามที่ไม่ได้เกี่ยวกับเพื่อนฝากถาม
อ่า อ๋อ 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 ตายห่าแล้ววันเนี้ย
<laughs> ใส่กางเกงมาดีเปล่า
ใส่มาดี
เพราะแกจะต้องสอนท่า
วี
ร่อนได้อยู่ไหม
ร่อนได้อยู่เอวยังดีอยู่
ได้ข่าวน้ำหนักขึ้น น้ำหนักขึ้น
ไม่เป็นไรยังได้อยู่ยังได้อยู่
<laughs> ได้เลยได้เลยอ่ะเอาเข้าแบบ topic แรกเลยนะ
อ่า
เราจะพูดกันเรื่อง size size คือขนาดนะไม่ใช่ไซส์คอไซส์ซอกหูซอกหีนะไอ้ size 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 คือขนาด
อ่า
เริ่มคำถามแรกเลยเขาบอกว่าประเทศไหนอะที่ขนาดกล้วยอะใหญ่ที่สุดเหรอรู้ปะ
อ่า จริงๆเองเนี่ยไอไองานวิจัยเรื่องขนาดเนี่ยมันก็มีมาแต่มันแบบหูตั้งแต่เมื่อแบบเก้า
เออ
แปด เก้าปีที่แล้วอะ
อืมอืม
จนปัจจุบันเนี่ยมันยังไม่มีใคร research ใหม่
เนาะไม่มีการ research ใหม่เลยเหรอ
ก็ยัง มันไม่มีการ research ใหม่ทีนี้พอมันไม่ได้มีการ
เออ
research ใหม่อัปเดตเนี่ยเราก็ต้องเอา paper ปัจจุบันที่แบบเอาใช้คำว่าล่าสุด
อืม อืม
ล่าสุดเนี่ยเขาก็มีการ research มาเป็นของประเทศคองโก
โอ้เหรอ
ก็คือทั้งใหญ่ทั้งยาวทั้งยานทั้งแบบนึกออกปะ
เออมาครบเนาะ
คือ มาครบเลยคือแบบคือเธอเคยอาจจะเคยได้ยินคำนี้จุเนื้อกับจุเลือดเคยได้ยินปะ
เคยได้ยินอยู่
เนื้อเนื้อเองเนี่ยมันจะนิ่ม
เออเออเออ
มันจะนิ่มพอพอมันนิ่มเนี่ยมันจะมีแรงเสียดทานเยอะ
อ๋อ
เวลาเวลาแยงเข้าไปเองเนี่ยมันจะฝืด
อ๋อ
พอมันแรงเสียดทานพื้นที่จับสัมผัสมันเยอะแต่พอเป็นเลือดเนี่ยเวลามันแข็งมันโป๊ก
อืมอืม อืม มา
อ๋อ
เอ็นมันจะปูดๆหน่อย
พอมันแข็งโป๊กพอมันแข็งโป๊กเวลามันตีมันดังตุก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 
ตีตรงไหนวะ
ตีตรงไหนไม่รู้ <laughs> เคาะตรงไหนดังตรงนั้นนึกออกปะ
เออ
คือถ้าเป็นเอ็นเอาเป็นเลือดเนี่ยมันค่อนข้างที่จะแข็งเลย
เออ อืม
อ่ามันก็จะทนเนื้อเนี่ยมันจะดูมันจะดูแข็งแหละแต่มันแข็งอ่อนแข็งแข็งดูนิ่มๆ soft ๆอะไรอย่างเงี้ย
ฉันเคยเห็นอยู่หลายหลายตอนแล้วเหมือนกัน
ได้ <laughs> เออ
ไอ้ที่มันแบบอ่อนปวกเปียกอะยังไม่เคยลองแต่เคยเห็นอยู่ว่าเข้าไปมันจะเจ็บไหมแต่พอเธออธิบาย
อ่า พอเข้าใจแล้ว
อันนี้เธออธิบายเธออธิบายเอาจริงมันมาจากคัมภีร์หรือประสบการณ์
มันมาจากคัมภีร์
แน่
คือส่วนตัวคือเป็นคนไม่ค่อยมีแฟนเยอะแต่จะเป็นคนอ่านเยอะ
เมื่อ หนูไม่ค่อยมีแฟนเยอะ
ไม่ค่อยมีอะไรกับใครมาเยอะ
ที่ ไม่ค่อยมีอะไรกับใครมาเยอะ
ไม่ค่อย
ที่หายหายกับเขาไปคืนสองคืนแล้วตำรวจตามหาเพราะพ่อแม่ให้ตามเนี่ย
ก็ไม่นับอันนั้น
ไม่อะ
ไม่นับ <laughs>
เรียกว่าประสบการณ์ชีวิต
ใช่ทีเนี้ยก่อนที่จะไปเข้าเรื่องทรงเรื่องไซเนี่ยคนถามว่ามีกี่ทรงคะเราเป็นว่าอย่างนี้เราไม่พูดถึงว่ามีกี่ทรงดีกว่า
เออ อืมอืมอืม เออ
เราจะแนะนำว่าถ้าเจอทรงแบบนี้ควรบริหารจัดการยังไงมันจะได้รับมือได้ทุกทรง
อุ้ย
ว้าย
อุ้ย อุ้ย
ทีนี้เราจะพูดถึงทรงที่เธอชอบอ่ะมันจะมีคนบางคนชอบทรงไม่เหมือนกันนะทรงมันก็จะเริ่มแบ่งแบ่งเป็นอย่างนี้เหมือนเธอซื้อกาแฟมันจะมีไซส์ใหญ่กลางเล็กใช่ปะ
เออเออเออ เออ เออ เออเออ อ่ะถูกถูก
แล้วก็ท็อปปิ้งเป็นแบบอาจจะเป็นท็อปปิ้งวิปครีมท็อปปิ้งอย่างเงี้ยเหมือนกันเพราะฉะนั้นเนี่ย
อ่ะยา ยาฉันชอบวิปครีม
เนี่ยมันก็จะมีทรงยาว ยาวตรง
ยา
ยาว ป้อม
ป้อมอุ้ยอันนี้ชัดเลย
สั้นป้อม
เออสั้นเลยป้อม
อ่ะหัวแหลมฐานกว้าง
เออ
หัวบานฐานแหลม
เออเออ
อะไรอย่างเงี้ยมันก็จะมีแบบนี้น้องป้าแล้วก็มีอันนึงก็คือมันจะถูกแบ่งเป็นอย่างนี้ฐานตัว
เออ
หัวโค้ง
เออเออ อ๋อฐานตัว หัวและโค้ง
อ่ะทีนี้ฐานใหญ่ ตัวป้อมหัวแหลมหัวแหลมตัวอ้วนฐานเล็กอ่ะนึกว่ามันแบ่งเป็นสัดเป็นส่วน
นึกออก
แบ่งเป็นสัดเป็นส่วนแล้วก็บางคนหัวอ้วนตัวผอม
หอม
ฐานกว้าง
มันกว้าง
อ่ะ
อี
แล้วก็มีท็อปปิ้งอีก
เออ
เอ็นปูดโค้งซ้าย
ปาด
นึกออกปะ
นึกออกกูนึกออกแป๊บหนึ่งแต่ตอนนี้โฟกัสกูไปถูกอีตาอีตากล้องไป
ไม่เพราะฉะนั้นไอ้เนี่ย
ตากล้องอยู่เงี้ยแล้วตอนอยู่อยู่เงี้ย
<laughs> อ่ะ
เงี้ยเนี่ย
เออ
ไม่เข้าใจมันวัดไซส์จากปาก
ทีนี้ ตอนนั้นที่เราไปหน้างานเองเนี่ยมันจะถูกจัดเป็นองค์ประกอบมากกว่าองค์ประกอบของดุนเราอาจจะไปเจอหัวแหลมฐานกว้างอะ
อ๋อ อ๋อ มันกว้าง
ถ้าหัวแหลมมันเข้าง่าย
เออใช่ใช่
แต่ตอนมันแต่ฐานมันกว้างแต่จังหวะพอจะสุดอ่ะมันจะเริ่มเจ็บ
อ๋อ
เพราะฉะนั้นเวลานั่งเข้าไปแล้วฐานมันจะเริ่มถึงฐานอ่ะเธอจะต้องช้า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 ๆเข้าเข้าใจปะ
ปาดมันมันยากนะคือมัน
มันบริหารนี่เธอ
อันนี้หมายถึงผู้หญิงอยู่ topping เหรอผู้หญิงอยู่
จริง
top
ใช่
อ๋อผู้หญิง on top
อ่า
โอเค
ทีนี้ถ้าเป็นหัวใหญ่ ตัวเล็กฐานก็เล็กทรงเห็ด
เออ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 
อ่าทรงเห็ด ถ้าเป็นทรงเห็ดเนี่ยจังหวะเข้าอ่ะมันจะเจ็บเพราะหัวมันบานมากมันใหญ่มากมันมโหระทึกมากแต่ตัวมันจะไม่พอหัวเข้าไปพอหัวมันปึ๊บเข้าไปแล้วอ่ะ
เออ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 
อ่าเพราะงั้นเนี่ย
เหมือนขี้สุดแล้วพอดี
เออมันก็จะเป็นจะต้องกั้นใจ
อ่ากั้นใจนิดนึง
กั้นใจเอาตอนแรกให้ได้ก่อนพอผ่านช่วงแรกมาได้ปุ๊บท่อนกลางจะสบายแล้วนึกออกไหมเออมันก็กลายเป็นว่าโอเคเราจะฟึบเข้าไปรอบเดียวแล้วก็ค่อยๆปล่อยลง
เออ เออนึกออก อืม อ๋อ
อ่าผนังมันจะเจ็บเอา
ฉันเคยเจอของโค้งโค้งขวาฉันจำได้
เออ
อันนี้ไม่ได้ทะลึ่งนะเจอแบบเอียงอย่างนี้เลยนะแล้วไม่ได้เอียงธรรมดานะเอียงอย่างนี้นะ
ว้าย
แล้วมันเจ็บมันเจ็บจริงมันเจ็บเหมือนในมดลูกอ่ะเธอมันเจ็บแล้วมันมันไม่สนุกมันไม่สนุกไม่ว่าเราจะ
เออเออเออ
top หรือว่าเขาเขาแยงเราอ่ะไม่สนุกเจ็บ
มันเจ็บใช่ปะเราเรียกว่าแต่ละคนมันก็จะมีคู่มือการใช้งานของแต่ละคนไม่เหมือนกัน
ไม่เหมือนกันอ๋อ
เออนึกออกปะตัว secret คืออะไรไหม
เออ
หัวใหญ่ฐานใหญ่ตัวก็ใหญ่
ป้ามัน secret อยู่แล้วมึง
secret อันนี้ใหญ่ไม่พอนะอันนี้ยังไม่
อ่าอ่าอ่า
secret พอโค้งขึ้นเอ็นปูดอีก
ว้าย
เนี่ย
มันงัดขึ้นเลยมันงัดขึ้นมันลด
ตัว secret โค้งขึ้นนิดเดียวนะแบบโค้งขึ้นนิดนึงโค้งขึ้นนิดนึงไม่ใช่โค้งแบบแอนเป็นนางรำเลยนะแบบมือนางรำเลยนะ
งั้น เออเออเข้าใจโค้งนิดนึงเออเออเข้าใจ
เอ็นปูดปูด
เอส เอ็ม เอส มา เอส เอ็ม เอส มาถามว่าเออกล้องเคยเจอไหมคะตัว secret ก็ถามอยู่
ตัว secret ไม่เคยเจอตัว secret
อืม เอส เอ็ม เอส มา
หรือว่าจำไม่ได้วะ
ไม่
<laughs> ถ้าผู้ชายคนไหนเป็นตัว secret ส่งเอส
อย่างที่บอกไป
เอ็ม เอส มาบอกด้วย
กลัวเขาถ่ายแล้วส่งมาให้ดู ไม่เคยกลัว ส่งมา come on baby ส่งมาเมื่อกี้เราพูดถึงลักษณะแต่เมื่อกี้เราตกไปนิดนึง
เออ
เอส เอ็ม เอส มีถามว่ารู้แล้วค่ะแม่ว่าคองโกอ่ะใหญ่สุดแต่ของคนไทยเท่าไหร่คะแม่
คือของคนไทยเนี่ยเขาก็จะอยู่ในไซส์มาตรฐานก็ประมาณแบบสี่นิ้วอะไรเงี้ยสี่นิ้วไซส์มาตรฐานอันนี้เราว่าเป็นนิ้วนะ
อืม อืมอืมอืม
ถ้าวัดเป็นพวกแบบตระกูลแบบมิลลิเมตรก็ประมาณห้าสิบสอง
อ๋อมิลลิเมตรโอเค
สี่สิบเก้าอะไรประมาณเนี้ย average average คือถามว่าไซส์เองเนี่ยมันสำคัญไหมมันสำคัญต่อความมั่นใจแต่มันไม่สำคัญในเรื่องของกิจกรรม
เออเออ อ๋
อ่า
เออเออเดี๋ยวต้องเข้าเรื่องกิจกรรมเดี๋ยวฉันดูโพยก่อนมีคนถามเธอเยอะมากเลยทำไมขนาดไม่สำคัญเท่าที่ลีลาเพราะว่าผู้ชายบางคนเอาจริงอันนี้เรื่องจริงนะมันเป็น
อ่ะ
topic ในในวงเล่าผู้ชายบางคนบอกว่าของกูมันใหญ่พอใหญ่แล้วผู้หญิงมันเสียวมันไปวัดอะไรจากผู้หญิงเสียวหรือว่าฟังว่าผู้หญิงร้องเลยเข้าใจคำว่าเสียววะ
คืออย่างนี้คือเราเราต้องแบ่งคำว่าจริตของผู้หญิง
เออ
จริตของผู้หญิงกับผู้หญิงที่เสียวจริงๆอ่ะ
เออเออ
ผู้หญิงที่เขามีจริตน่ะจะไซส์ไหนเขาก็เขาก็แสดงได้หมดนึกออกปะ <laughs> นึกออกใช่ปะ
คิดถึงตัวเองนึกเอาเนี่ย
เออเออเพราะฉะนั้นเนี่ย
นึกออก รักเขาอะลองเชียร์เขาอะ
คือผู้ชายบางคนน่ะรู้สึกว่าแบบตัวเองเพราะกูใหญ่ผู้หญิงเลยร้อง แยกออกหรือเปล่าว่านั่นคือจริต
ใช่
หรือก็เสียวจริงๆนึกออกปะ
มึงได้เมียเป็นนักแสดงแล้วจริง
เออเพราะฉะนั้นเนี่ยผู้หญิงบางคนเขาอาจจะเป็นคนที่แบบเป็นกองเชียร์
แย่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 
เป็นเชียร์ลีดเดอร์ก่อน
ใช่ใช่ใช่
อ่ะไม่ว่าจะใหญ่จะเล็กกูเชียร์ได้หมดนะเป็นแกนนำเชียร์แต่ผู้หญิงบางคนเขาไม่ได้เกิดมาเพื่อเป็นแกนนำเชียร์เขาเกิดมาเพื่อเป็นกุลสตรี
ใช่ อืม อืม
แบบพูดมากไม่ได้แสดงออกมากไม่ได้มีอารมณ์ต้องการมากไม่ได้เรากำลังจะบอกว่าถ้าคุณเป็นผู้ชายที่อ่าใหญ่ใหญ่
อืมอืม อืม
ใหญ่ๆถ้าคุณเอาเข้าเก่ง
อ่า
ทำให้ผู้หญิงมีน้ำหล่อลื่นเก่ง
อ่า
อันใหญ่นั้นจะกลายเป็นประโยชน์ทันที
อ๋อเข้าใจเข้าใจ
อ่าทีนี้อันเล็กต้องรู้จักสิ่งที่เรียกว่า power of compensation
เออ
คือพลังแห่งการทดแทน เข้าใจปะ
เธอชอบอันนี้พลังการทดแทนเหมือนพลังงานธรรมชาติ
อ่ะ ถูกคือเล็กมันไม่ได้หมายความว่าคุณจะไม่มีโอกาสจะเด็ดอ้าวเธอลองคิดดูพี่หญิงเวลาเราชอบผู้ชายสักคนหนึ่งอ่ะ
เออ เออ อืม
เราจำผู้ชายคนหนึ่งได้เลยว่าอีนี่เก่งมากอ่ะ
อืมอืมอืม
เราจำจากการเล้าโลมเราไม่ได้จำจากการสอดไซ
จริง จริงจริงเพราะว่าไอ้ตรงที่แบบเอาเก่งอ่ะมันคือเข้าท่าเดียวกัน
เออ
แล้วผู้ชายบางคนก็ไม่ได้เก่งท่าก็คือจะแบบเป็นธรรมดาเนิบๆอะไรเงี้ยแต่ตอนตอนที่ก่อนจะสอดใส่อ่ะมึงตัวกูจะบิดจะขาดอยู่แล้วว่า
เออ เอ อ คือ เอวผู้หญิงลอยอ่ะไม่ได้ลอยตอนสอดใส่นะจ๊ะ
เออ เออ
เขาลอยตอนเล้าโลมเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเล้าโลมเก่งแปลว่าอะไรเนี่ยดี
เออ เออ
เนี่ย
เออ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 
ดีเนี่ยเอาดีมันใช่จริงเหรอที่เรามาสนใจกันเรื่องของขนาดบอกว่าคนนี้ขนาดใหญ่แปลว่ามันคนนี้ขนาดเล็กแปลว่าไม่อร่อย no มันอาจจะไม่ใช่แต่มันอาจจะเป็นความสะใจ
เออถูกมันคือความสะใจอันนี้เรื่องจริงเธอพูดปุ๊บนะมันเป็นภาพแบบ
อ่ะ
flashback กลับไปเลยเจอผู้ชายคนหนึ่งฉันเล่าให้ฟังแล้วตอนนี้ฉันจำได้เลยผู้ชายคนนั้นน่ะหน้าตาดีมากแกแล้วมีแต่คนแบบอยากได้คนตอนนั้นติดไอ้นี่ไงนักร้องบนเวที
เออ <laughs>
<laughs> หมอลำซิ่งแล้วปรากฏว่าฉันไปคว้ามาฉันก็แบบว่าวิทำไมคนนี้คือแบบเขาทำให้เสร็จสรรพเสร็จเรียบร้อยเลยขึ้นสวรรค์แล
อื้
ว
ม
ปรากฏว่าพอถึงเวลาของเขาว่าเธอห้าสี่สามสองเขาแตกแล้ว
อ๋อ
แต่เรากลับไม่รู้สึกแบบไม่รู้สึกแบบแย่ใช่แล้วฉันไปซ้ำสองซ้ำสามซ้ำสี่ซ้ำห้ากับเขานะ
ไม่รู้สึกไม่ชอบเออ อ๋อ
ไม่รู้อยู่แล้วว่าของเขาคือเล็กและสั้นไม่ได้
และเร็วอีก
และเร็วอีกไม่ไม่ได้ไม่ได้นี่กันนะคะแต่หมายถึงว่าเออไม่ได้บูลลี่แต่หมายถึงว่าอันนี้เรื่องจริงแต่ถามว่าเคยเจอของใหญ่ไหมของใหญ่มาถึงเสียบเลยพอเสียบเลยปุ๊บมันคาเธอเพราะอะไรป่ะน้ำเราไม่มา
ไม่ได้บูลลี่นะครับ อ๋อ
เรารู้สึกแบบกระตุ้นอารมณ์ที่แบบอุ้ยจะได้คนนี้แล้วแกเข้าใจป่ะว่าบางทีน้ำผู้หญิงมามันมีความอยากแต่มันมาน้อยแต่ถ้าเมื่อไหร่ที่เขาแบบเล้าโลมเราอะน้ำมันจะปิ่มเลยทีเนี้ยใหญ่แค่ไหนมันเข้าได้สุด
อ๋ออ๋ออ๋อ อ๋อ อ๋อ
แต่อันนี้คือแบบแค่เราเห็นเขาแล้วถอดเสื้อผ้าอุ้ยอยากแล้วว่าแต่น้ำมันยังไม่เยอะแต่พอเขาเสียบปุ๊บกล้องมันมันจุกมันฝึกมันฝืดแล้วมันจุกแล้วเราทำให้เราแบบแห้ง
อืมอืมอืม ฝืดมากเลย อืม
แห้งแล้วแบบอันนั้นคือผู้ชายเกาหลี
อ๋อ
ฉันจำได้เลยเขาไม่ได้อยู่ประเทศไทยนะพูดได้ผู้ชายเกาหลีเธอใหญ่ฉันเจอของใหญ่แล้วผู้ชายเกาหลี
อืมเพราะฉะนั้นเนี่ยเราเรากำลังคุยกันเรื่องของขนาดมีผลต่อเรื่องความสุขทางความสัมพันธ์ไหม
อันนี้เรื่องจริง อืม อืม
มันไม่ได้มีผลร้อยเปอร์เซ็นต์ใช้คำนี้ดีกว่ามันอาจจะมีสิ่งที่เรียกว่าสามารถชดเชยได้ถ้าคิดว่ายังไม่สามารถเพิ่มโอกาสให้เสร็จพร้อมกันได้
อืมอืม อืม
ก็ให้ผู้หญิงนำหน้าไปก่อน
นำหน้าไปก่อนไม่น่าเกลียด
นำหน้าไปก่อนไม่น่าเกลียด
แต่จริงๆนะอันนี้กล้องพูดถูกคุณผู้ชายคะลองดูตอนผู้หญิงเสร็จเพราะบางทีคุณอาจจะไม่ได้เห็น real time ไม่ได้เห็นความเป็นจริงนั้นเพราะที่คุณเห็นแบบตอนที่มันร้องแล้วเหมือนมันจะเสร็จอะ <laughs> มันไม่คือการแสดง
Fake อันนั้นมันคือ fake orgasm
เออแต่ ถ้าคุณอยากเห็นผู้หญิงเสร็จยังไงอะคุณเสียเวลาให้เขาเสร็จสักนิดนึงผู้หญิงตอนเสร็จเซ็กซี่มากมันอาจจะกระตุ้นอารมณ์ทำให้คุณแบบ
อ๋อ
ไปคุยกันไปตกลงกันอ่ะเดี๋ยวเป็นคำถามตัวคำถามนี้ก็เลิศแล้วนะคำถามต่อไปเนี่ยอ๋อนี่เขาบอกว่าอะไรรู้ป่ะอ่ะถ้าในกรณีที่เอาจริงกล้องสุดท้ายแล้วส่วนใหญ่ผู้ชายมันไม่เก่งอ่ะแก
นะครับ
รักเขาไปแล้วอ่ะเข้าใจปะซอยไม่เก่งผิดจังหวะซอยแล้วผิดจะเคยเจอไหมซอยผิดจังหวะกูเคยเจอซอย
ไม่ฉันซอยเองตลอด
ฉันเคยเจอผู้ชายซอยผิดจังหวะบางทีต้องคุมเกมให้แต่ก็เหมือนเหมือนนักร้องเสียงเพี้ยนอะถ้าสมมติในกรณีที่แบบรักเขาอะแล้วเขาซอยผิดจังหวะอะไรอย่างเงี้ยเราควรจะต้องคุมเกมยังไงหรอที่เรากับเขายังอยู่ไปได้เพราะเขาไม่เก่งแต่เราเนี่ยเป็นศิษย์มีครู
อ่า อ่าอ่า
ทำยังไง
คำว่าไม่เก่งเองเนี่ยมันไม่เก่งยังไง
อืม
ถูกไหมคือมันต้องแยกออกก่อนซอยไม่เก่ง
อืม
เอาเข้าไม่เก่ง
อืม
เล้าโลมไม่เก่ง
อืม
หรือ oral sex ไม่เก่ง
อ
ไม่เก่งอะไร
ื ม
พอมันไม่เก่งอะไรเนี่ยมันมีวิธีนี่
อืมอืม
ส่งครูไปให้ดูหรือนั่งดูครูไปพร้อมกัน
อ๋อมา
อ่าครูด้านเพศที่ถูกที่สุดคืออะไรหนังโป๊
อุ้ยถ้ามึงไม่พูดเนี่ยกูคิดว่ามึงจะเอาคลิปมึงอะทำที่ <laughs> เข้าใจปะ
<laughs> no คือ เราดูหนังโป๊ด้วยกันไหมที่รักเออมันเป็นการสร้างความสัมพันธ์แล้วมันเป็นการแบบแอบ
อ่า
learning เรียนรู้ educate อะไรไปพร้อมๆกันนึกออกปะคือเราอาจจะต้องเป็นคนที่แบบนั่งดูหนังเรื่องนี้แล้วก็กรอไปถึงจุดที่เราชอบอะ
เออ เออ อืมอืมอืม
แล้วก็บอกเขาว่าเฮ้ยอุ้ยขนลุกอ่ะอยากนึกออกปะคือมันก็
<laughs> แต่ผู้หญิงกอนะ
เออใช่
กอตอนผู้ชายใช้ลิ้นนะแล้วขนลุกค่ะ
ใช่ เอออุ๊ยอยากลองท่านี้ดูว่าที่รักนึกออกปะคือมันอาจจะเป็นบทสน
ขนลุกเนี่ยขนลุกเนี่ยขนลุกเนี่ย เหี้ย
ใช่ไหมล่ะ
เข้าใจ
คือถามว่ามันจะต้องเป็นอะไรอ่ะคือถ้าบอกว่าเธอเลียเลีย
เออ
น่าเกลียดเข้าใจปะ
เออเออเออ
มันต้องมีมันต้องมีเครื่องมือสื่อสารอะ
เออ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 
เรื่องมันต้องมีเครื่องมือสื่อสารมันต้องมีอะไรบางอย่างที่สื่อสารอะหรือแม้กระทั่งรู้ปะมันมีไพ่
เออ อืม
ไพ่การ์ด sex position
อืมอืมอืม
เราอาจจะแบบโกงไพ่หน่อยอะที่แบบเธอวันนี้จะทำท่าอะไรกันดี
เออเออ
แล้วหยิบออกมาอีนี่ได้ท่านี้พอดีอย่างเงี้ยนึกออกปะเออแบบท่านี้เว้ยตายแล้วคนลุก
เออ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 
กูเซตฉากทุกอย่างไว้แล้วอ่ะนึกออกปะ
ไม่เคย เออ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 
เนี่ยอย่างเงี้ยมันก็คือแบบเฮ้ยถึงเราพูดไม่ได้แต่เครื่องมือสื่อสารมันมีนี่
อืม
เราจะขออะไรใครสักอย่างหนึ่งนะไม่ใช่แค่เรื่องเพศนะเราต้องแวดล้อมให้สิ่งแวดล้อมนั้นนะเหมาะสมกับการพูดคุย
อืม
เราบอกว่าอยากให้ผู้ชายเลียเม็ดให้แต่เราควรไปคุยในร้านส้มตำตอนเรากินปูปลาร้ากันไหมล่ะ
เออ
หล่อนเข้าใจปะ
เข้าใจ
เออ เออเห็นตอนหยิบเม็ดกระถินนะแล้วบอกว่าพี่หนูอยากโดนเลียเม็ดกระถินเดี๋ยวอย่างเงี้ยเหรอ
เออ แล้ว แล้วซูดปากดูเนาะ
ดอกเออถูกไหม
พี่ว่าคืนนี้ไง
คือมันจะต้องสร้างสิ่งแวดล้อมให้มันดูเหมาะสมกับการที่จะพูดคุย
อ่าอ่า อืมอืม
ในเรื่องที่เราต้องการแล้วผู้หญิงเป็นกันอยู่แล้วนะครับเพราะงั้นลองไปทำดูไม่ควรว่าอยู่บนรถแล้วรถติดผู้ชายกำลังด่าอยู่ขับรถที่ของมึงพี่เลยเมียหนูหน่อยอย่างงี้มันได้ที่ไหนนึกออกปะ
อืมอืม เออ เออเออเข้าใจ
เออ
รถติดอยู่เนาะ
เออ
พี่เลียอยู่นะคืนนี้ ไม่ได้โดนเลียไม่ได้โดนเอาด้วย
เออ
นะมีลูกหญิงถามมาว่าพี่ก้องคะฝรั่งที่มันยาวๆเนี่ยมันทิ่มมดลูกได้จริงปะคะ
คือยาวจนที่มดลูกได้จริงไหมเนี่ยมันก็มีอยู่จริงนะ
อืม
มันทิ่มได้จริงๆแต่ว่าคือในในในทางการแพทย์อะเวลาเขาจะมีเครื่องมือหนึ่งที่เป็น dilator ที่เขาเอาไว้ดูความลึกของมดลูกอะ
อ๋อ อ่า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 
ไม่ใช่ dilator พูดผิดจำชื่อไม่ได้เป็นแท่งแก้วที่ยัดเข้าไปในดูว่าความลึกของช่องคลอดแล้วก็ความลึกถึงมดลูกอะไรได้แค่ไหนเนี่ยมันก็จะมีแท่งนั้นช่วยทีนี้ถ้ามันยาวขนาดนั้นนะมันก็น่าจะถึงได้
อ่าฉันเคยไป อ่าอ่า โอ้ยาวมากเลยนะเหมือนเวลาเราไปตรวจห้องคลอดตรวจภายในมันจะมีแท่งอัลตราซาวด์ใช่ปะ
เหมือนกัน เออ
อันนั้นก็จะตึงๆเหมือนกันหมอก็จะบอกว่ามันจะเจ็บๆตึงๆหน่อยนะครับอันนั้นเขาไปคว้านในมดลูกถ้ามันยาวขนาดนั้นละแม่มันก็เจ็บอยู่นะ
เออ อ่าก็ใช้คำว่าขอให้อย่าซอยสุดครับพี่ขาขอชีวิตใช้คำว่าขอชีวิตหน่อยเว้นชีวิตหนูไว้หน่อยสักคนหนึ่ง
อ๋อ เออเข้าครึ่งหนึ่ง เออ ฉันเข้าใจแล้วฉันเคยดูหนังผู้ใหญ่ที่แบบว่าฝรั่งที่มันอยู่บน top ผู้หญิงอะที่เขาลงไม่สุดอะ
เออมันสุดไม่ได้มันสุดไม่ได้เพราะว่าทุกอย่างมันมี
อ๋อมันเป็นเพราะแบบนี้เออเออ
limit หมดเธอ
อืมอืม
อืม
แล้วถ้าแฟนอ้วนล่ะคะจะฟินยังไงเอาในกรณีที่แบบว่าถ้าเป็นผู้หญิงอ้วนต้องแยกแยกตอบไหมระหว่างผู้หญิงอ้วนกับผู้ชายอ้วนหรือสามารถตอบได้ทั้งหมดเลย
คืออย่างนี้ถ้าเกิดมีคนใดคนหนึ่งอ้วน
อ่า
กิจกรรมไม่มีปัญหาแต่มันจะเป็นปัญหาที่แฟนผู้หญิงก็อ้วนผู้ชายก็อ้วน
อ๋อ
มันจะมีปัญหาตรงนั้นเพราะว่าสรีระที่อ้วนและผู้ชายที่มีสรีระอ้วนเนี่ยเขาจะมีตัวบริเวณตรงนี้เรียกจำไม่ได้ว่าคืออะไรอ่ะมันคือไขมันที่เนื้อบริเวณเนี้ยมันเยอะแล้วเวลามันจะต้องสอดใส่กันอ่ะมันจะมันจะทุลักทุเลอีกอย่างหนึ่งก็คือคนอ้วนเองเนี่ยท่าเขาก็จะมีจำกัด
อ๋อ เออ เออ
อ่าแต่ท่าที่สามารถทำกันได้เลยเนี่ยก็คือหนึ่งคือท่ากรรไกร
อ๋อโอเคเฉียงแบบนี้
อ่าท่ากรรไกรอันนี้คือท่ากรรไกรมันจะมันจะคือผู้หญิงบางคนเขามีพุงปิดตรงนี้ด้วย
อ๋อโอเค
เราก็จะได้โกยขึ้นมาหน่อยนึงอาจจะต้องเอามือโอบใช้คำว่าปกติเราโอบเอวแต่อันนี้เราโอบต่ำขึ้นหน่อยแล้วก็โกยขึ้นเพื่อเอื้อ
อ๋อโอเค เออ ไขมันช่องท้องหน้าท้อง
ประโยชน์ ใช่ไขมันตรงหน้าท้องเอื้อประโยชน์ให้กับการสอดใส่
อ๋อ
นะครับ แต่ถ้าเป็นผู้ชายที่มีมีพุงเนี่ยมันก็อาจจะต้องใช้เป็นหนักไปทางท่าการนอน
นอนอ๋อ
นอนแบบราบด้วยกันซึ่งท่ากรรไกรจะง่าย
อ๋อกรรไกรจะง่าย
อีกท่าหนึ่งคือท่าขอบเตียงอาศัยขอบเตียงช่วยก็คือเอาผู้หญิงเนี่ยไปตรงบริเวณขอบเตียงโดยเอาก้นเนี่ยก่ายขอบเตียงไว้แล้วยกขาขึ้นเป็นตัว
เออ เออ
วี
อยากทำให้ดูเลยกลัวปิวแน่นอน
อ่าอ่าอย่างนี้แล้วก็ทางผู้ชายเองเนี่ยอาจจะสอดเข้าตอนโดนอ้าขาออกของผู้หญิง
<laughs> เออ อ๋อก็คืออ้าขาแบบนี้เลยทีนี้พออ้าขาแบบนี้มันก็จะมีรูตรงนี้แหละ
ใช่ ใช่มันก็จะมีพื้นที่ให้เข้าแล้วก็อีกแบบหนึ่งคือถ้าเกิดว่าเอาว่ายังไงก็ได้ให้สะโพกกับมันได้แอนขึ้น
อ๋อ อ่าโอเคเข้าใจได้
ใช่ไหมอ่ะไม่ได้ให้สะโพกเขาแอนขึ้นโดยเฉพาะอาจจะต้องมีหมอน
เออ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 
ลองไหมอ่าแต่ไม่ใช่หมอนขิดนะมึงคือ
เออเออ
นี่เชิดขึ้นฟ้าเลยทีนี้สูงเกินเออมันเชิดเกิน
สูงอีกสูงอีกสูงอีกผู้ชายก็ต้องปีนอีกเออ
ใช่แล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือว่าสุดท้ายเนี่ยการร่วมเพศกันน่ะเราอยากจะให้ฝ่ายตรงข้ามเสร็จเราอาจจะมีท่าทางเพศกันแต่มันอาจจะไม่ได้จบลงตรงนั้นก็ได้แต่มันอาจจะมาจบกันตรง process ก็คือการแบบเล้าโลม
เออเออ
การใช้มือใช้นิ้วใช้ sex toy ใช้อะไรเพื่อกระตุ้นความสำเร็จทางเพศให้กันและกันเพราะอย่างที่บอกว่าผู้หญิงที่มีรูปร่างที่ท้วมและผู้ชายที่มีรูปร่างที่ท้วมเนี่ยเขาจะมีสรีระบางอย่างที่มันไม่ได้แบบไม่ได้ใช้งานแบบคนอื่นเขา
อืม อืมอืม
นึกออกไหมครับมันอาจจะต้องมีการแบบเอออาจจะต้องซุกเข้าย้ายออกหรือแม้กระทั่งโกยขึ้นอะไรอย่างเงี้ยถ้ากรณีที่
อืมอืม
บี เอ็ม ไอ แบบ overweight overweight มากๆเองเนี่ยอาจจะต้องใช้วิธีนั้น
อ
อ่าทีนี้
ื ม
ถามว่าอ่ะเราหนูอยากจะนั่งค่ะ
เออเออเออ
แต่เป็นผู้หญิงที่ร่างใหญ่ผู้ชายก็ร่างใหญ่อยากจะนั่งให้อ่ะต้องบอกนะครับว่ามันเป็นท่าที่ให้เราได้ร่วมเพศแต่มันไม่ได้หมายความว่าเราจะต้องร่วมเพศท่านั้นจนเสร็จนึกออกไหมครับ
อ๋อเข้าใจ
อ่ะมันอาจจะเพื่อแบบอารมณ์เหมือนแบบยิมนาสติกอะมันต้องมีท่ามาตรฐานนึกออกปะ
อ่าอ่า อ่าอ่าอ่า
เออ oral sex missionary woman on top
อ่า อ่า อ่า
อะไรอีกอะเอ
ที่ขอบเตียงเรียกว่าอะไร
อ ขอบเตียง spooning
เออ
spooning คือหลังหันหลังชนกัน
เออเออ
อ่ะอาจจะเป็นยับยุมก็คือนั่งตักกันอะไรเงี้ย
อ๋อโอ้ยับยุงถ้าตัวใหญ่ทั้งคู่ไม่น่าจะไหว
ก็จะก็จะยากขึ้น
ก็จะยาก
แล้วความสุขที่สำคัญที่เราคุยกันในต้นเทปก็คือความสุขมันเกิดจากความเล้าโลมเป็นมากกว่า
อืมอืม
นะครับ
อืม
ไม่จำเป็นต้องซอยเร็วเหมือนใครเขาของหนัง
เออเออเออ
อ่าจงซอยเอาตนที่เราเท่าทำไหวเออนะ
ค่อยไหว เออ <laughs> แต่จริงๆอันนี้ดีเอาจริงฉันเคยเป็นแบบใส่ใจคนแบบอยากรู้เป็นชาวบ้านหนึ่งคืออยากรู้ว่าคนที่มีน้ำหนักตัวเยอะเขาเอากันยังไงเคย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 คิดแบบนั้นแต่พอวันนี้มาฟังปุ๊บเออเข้าใจแล้วมันต้องมีอุปกรณ์ช่วยจริง
<laughs> เออ
เรื่องเล้าลมก็สำคัญไม่ว่าจะเป็นคนที่หุ่นดีเอยหรือคนที่แบบมีน้ำหนักตัวเยอะอะเรื่องเล้าลมสำคัญจริงๆมาถึงปุ๊บมาซอยๆซอยๆเนี่ยบางทีท่าบางท่ามันยังไม่ทันถึงไหนแล้วเราเหนื่อยแล้ว
อืม
เราเหนื่อยแล้วมันไม่มีอะไรมาผ่อนแรงเราเลยอ่ะมาถึงคำถามสุดท้ายคำถามสุดท้ายเขาถามว่าพี่ก้องคะถ้าผู้ชายต้องการมีอะไรกับเราด้วยท่าทางแปลกๆเลยนะด้วยท่าแปลกๆเลยเนี่ยเราควรทำตามใจหรือปฏิเสธถ้าผู้ชายอยากได้ท่านั้นมากๆเลยเนี่ยแต่เผอิญท่านั้นเราไม่ชอบเลยเออเราควรจะปฏิเสธยังไงไม่ให้เขาเสียความรู้สึกสมมติเป็นเฮลิคอปเตอร์และเราไม่กล้าพูดกับเขาแล้วตอนลองคิดดูถ้าปฏิเสธอ่ะ
เอาอย่างนี้ถ้าเหตุการณ์ที่เขาขอก่อนทำอ่ะเราจะ consent ได้เนอะปะเฮ้ยหนูไม่เอาได้ไหมหนูกลัวหนูจุกจังเลยอ่าลองสักรอบนึงได้ไหมถ้าไม่ไหวหนูขอพักนะอ่ะมันจะมันจะได้ถูกปะแต่บางครั้งหน้างานมันจับทำเลย
อ่า อ่า เออทำไงอ่ะเออ
เข้าใจใช่ปะ คือมันมันไม่ได้หมายความว่าถ้าผู้ชายมาขอหนูอันนี้มันอยู่ในจินตนาการมันยังไม่เกิดขึ้นไง
เออเออเออ
แล้วถ้าเกิดเขามาขอเออหญิงวันนี้เราขอเฮลิคอปเตอร์นะเธอบอกเฮ้ยไม่จริงหรอ
เออจริงเหรอเครื่องใหญ่ไหม
โอ้ย <laughs> เราอาจจะได้แบบมี conversation ไงว่า
เออเออ
ได้นะแต่ถ้าเกิดหนูไม่ไหวต้องขอหน่อยนะพี่กลัวจุกกลัวเจ็บกลัวแบบ
อืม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 
มีปัญหากลัวมันไม่มันกลัวพี่ไม่พอใจ
อืมอืม
แล้วแต่เดี๋ยวแต่รอบหน้าจะพัฒนาให้ก็จะได้ไปรอบๆต่อไปได้ก็คือเป็นการต่อแขก
เออเออ ไปเรื่อยๆเอ้ยแต่ถ้าวันนั้นมันถึงเวลาแล้วทำยังไงปฏิเสธยังไงอ่ะ
ไปเรื่อยๆก็จะได้ก็จะได้แขกต่อด้วย อ่ะแต่ทีนี้พออยู่ดีหน้างานอีผู้ชายจับทำเฮลิคอปเตอร์เลย
เออ
สิ่งที่เราไม่ควรทำเคยรู้ไหมไม่ควรทำเลยไหมห้ามเกร็งเพราะการเกร็งเนี่ยมันทำให้กล้ามเนื้อเราอะจังหวะเขาเหวี่ยงปั๊บอะแล้วเราแบบเกร็งปุ๊บอะมันจะบาดเจ็บ
อ๋อไม่ว่าจะเป็นท่าอะไรก็แล้วแต่
ห้ามเกร็งปล่อยทำไปก่อนแล้วถ้าเกิดเราไม่ไหวอะเราค่อยพับท่าเองอัตโนมัติเข้าใจปะสมมุติเขาจับขาเราแหกร้อยแปดสิบแต่เราทำได้แค่ร้อยห้าสิบอะ
อืม เออเออ
เราก็แค่ปล่อยให้มันไปตามกายกรรมกเปียงยางก่อนแล้วก็ถ้ามันไม่ไหวเราก็ค่อยแบบอุ้ยไม่ไหวครับพี่พับลงมาคือ
เออเออ อ่าอ่าอ่าเข้าใจ
เราอย่าเกรงแข่งเด็ดขาดคิดอะไรไม่ออกนะ
อ๋อ on top ไว้ก่อน
คุมขึ้นมาคุมเกมเลย
เออ on top ไว้ก่อน
เพราะว่าตอนนั้นน่าจังหวะที่ผู้ชายเขาจะเปลี่ยนท่าตามใจเขาเขาเป็นคนคุมเกมใช่ไหม
เออ
แล้วถ้าเราจะต้องเปลี่ยนสถานการณ์เป็นเราร้องขอเขาอะเราต้องพลิกตัวเองมาคุมเกมให้ได้
อ
ไม่ใช่พอืเราพอเราขัดขืนปั๊บว่าไม่เอาท่านี้แล้วแบบไม่เอาท่านี้อะไม่เอาท่าแล้วก็ไม่เอาอยู่อย่างนั้นแหละมึงไม่ได้จะเอาต่อนึกออกปะเมื่อไรจะ continue ถ้าไม่ continue เธอก็ต้องเปลี่ยนท่าไปเลยเธอก็ต้องไปคอมต่อแล้วก็ขึ้นงานต่อท่าอื่นไปเลยนึกออกปะ
ม เออเออนึกออกนึกออกนึกออก เออเออ เออ ถ้าไม่ตัดสินใจอะไรอ่ะคือจังหวะนั้นอ่ะเพศสัมพันธ์มันจะ stop ทันที
ถูกก็คือ continuous ทุกอย่างมันต้อง continue ต่อเพราะว่านี่คือคอนเซปต์ของเด็กเบอร์ตองทุกคน
อืมอืม จนจบ เออ
เออนะ
ต้อง continue ให้ได้แต่ถ้า
ใช่เพราะว่าแขกเขามาเป็นชั่วโมงไงแล้วถ้าเราฟีดห้านาทีก็แขกทำอะไรห้านาที
เออเออ จบแล้วเออแต่ถ้าในกรณีที่แบบว่าอ่ะอย่างสมมติว่าอยู่ในระหว่างทางแล้วจับเรายกจับอะไรอะไรอย่างเงี้ยแต่ในก่อนที่จะเริ่มทำอ่ะเขาปรึกษาเราก่อนเรื่องท่าลองเปิดดูท่าก่อนอย่าเพิ่งคิดไปเองเฮลิคอปเตอร์ฉันเชื่อว่าบางคนอ่ะนึกไม่ออกว่าท่าเฮลิคอปเตอร์คือแบบไหน
อ่า
หรือ on top ที่ก้องพูดน่ะ
เออ
on top ที่เขาพูดกันว่า on top on top คืออะไร
เออ
ขอบเตียงเป็นแบบไหนอะไรเงี้ยลองขอดูก่อนว่าท่าเป็นยังไงมีจุดคุ้มทุนเสี่ยงอะไรไหมเข้าใจปะ
เออ ใช่ เออ เออมีจุดเสี่ยงอะไรไหม
จุดเสี่ยงไหมแล้วก็มีจุดคุ้มทุนไหมถ้าคุ้มทุนนี่บอกว่าอันนี้ทำให้หนูเสร็จเร็วอ่ะลองดูได้คุณพี่อะไรอย่างเงี้ย
เออ อ่าแบบมันจะมีบางท่าแบบที่รักวันนี้เขาขอท่าไถนาได้ไหม
เออ
ไถนาอะไรไม่เอาไถนาอะไร
คิดว่ากูเป็นควายเหรอไง
เออมึงดูก่อนท่านะมึงดูก่อน
เออ
คือขอดูก่อนไหนท่าไหนนึกออกปะ
เออขอดูหน่อย
คือมันคือการแบบ engage อะแล้วเคารพการตัดสินใจร่วมกันคือบางครั้งการที่ผู้ชายคนหนึ่งเดินมาขอท่าเธอคือเขาอาจจะคิดมานานมากแล้วอะ
เออเออ อืม อืม เออเออ ใช่ใช่ฉันว่าเขาให้ความสำคัญนะ
คือเขาอาจจะรวบรวมความเชื่อเขาอาจจะรวบรวมความกล้ามาแล้วอะแล้วมาขอว่าเธอเรามาทำท่านี้กันไหมแล้วถ้าเกิดผู้หญิงเอฟเฟกต์ว่าบ้าเหรอท่านี้ไม่เอาหรอกเธอทุเรศทะลึ่งจังไรอับปีคนจังไรคนบ้าคนปีทะเลมึงคือเขาจะเลิกขอหาเลยมึงอีกเลยเขาจะไม่ให้เลยมึงเลย
เออเออ อืม เขาจะไปทำเขาจะไปลองท่าคนอื่นนะฉันพูดให้ฟังอันนี้อันตรายนะสมมติในกรณีที่เธอบอกว่าเนี่ยผู้ชายบอกว่าเนี่ยมีท่าท่าเนี้ยผมอยากทำมากเลยถ้าเรารู้สึกว่าท่าเนี้ยมันมันมันมีความเสี่ยงมันไม่คุ้มทุนลองถามเขามีท่าอื่นอีกไหมอยากดูท่าอื่นเขาก็จะรู้สึกว่าอ๋อโอเคงั้นมีท่าอื่น
จริง เออ หรือแบบนี้มันไปอย่างนี้เธอ
งั้น เออ
มีท่าอื่นหลังจากท่านี้แล้วอะมีท่าอะไรต่ออีกเออมันจะไม่เหมือนแบบ
เออ
ท่าค้างท่านี้นานๆนะนึกออกปะมันจะได้มีสนทนาแบบ
เออ หรืออีกอันหนึ่งถ้าสมมติท่านี้ถ้าสมมติเธอเห็นเขาเขาสั่งเขาเตรียมมาสมมติเขาผู้ชายเขาเตรียมมาประมาณสองสามท่าอยากได้ท่านี้เมื่อกี้ที่ก้องบอกว่าแล้วมีท่าอื่นอีกไหมถ้าผู้ชายบอกว่ามีท่าที่สองถ้าท่าที่สองเราคำนวณแล้วว่าอีท่านี้เสี่ยงน้อยเอาท่านี้ขึ้นก่อนได้ไหมพอท่านี้ขึ้นก่อนเสร็จปุ๊บแบบเข้าได้เข้าเข็มเสร็จปุ๊บท่าแรกไม่ตะขิดตะขวงใจเลยมึงไป
เออ เออ
ไปได้ยาวๆเออ
เพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้เป็นเรื่องที่ดีมากเลยนะ ถ้าเกิดมีใครก็ตามเดินมาขอเราว่าให้เราเนี่ยช่วยทำท่านี้ให้หน่อย
อืม
เราอ่ะคือพื้นที่ปลอดภัย
ใช่
ทางเซ็กส์ของผู้ชายนะเขาถึงกล้าคุยกับเราเพราะว่าเรื่องนี้อยู่ดีๆแบบไปถามเพื่อนน่ะมึงมึงกูจะทำท่านี้กับเมียกูดีไหมอะไรเงี้ยเขาคงไม่ทำกันถูกปะเพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้คือพื้นที่ปลอดภัยจงรักษาพื้นที่ปลอดภัยตรงนี้ไว้เมื่อไหร่ก็ตามที่เขามาขอท่าถ้าเราโวกเวกโวยวายว่าแบบมึงไม่ใช่พื้นที่ปลอดภัยแล้ว
ใช่ ใช่ใช่ใช่ เออ ใช่ใช่ใช่อันนี้อันนี้จริงอันนี้จริง อืมอืม
แล้วมันเหมารวมด้วยนะเหตุการณ์นี้เหตุการณ์เดียวส่งผลให้ทุกอย่างกลายเป็นพื้นที่ไม่ปลอดภัยสำหรับผู้ชายไปเลยเอ๊ะอะไรเงี้ย
สมมติเหตุการณ์เหมือนเรื่องจริงเลย
เออ <laughs> ถูกไหมล่ะสุดท้ายก็คือขอดูแคตตาล็อกหน่อยมีกี่ท่าเออมีกี่ท่า
เออ อ่ากูว่าวันๆผู้ชายไม่ทำมาหาแดกกันแหละ
เออถูกไหมล่ะ
<laughs> เอาแคตตาล็อกมาโชว์เมียแล้ว
เออ <laughs> เอาอย่างนั้นดีกว่าเพื่อให้ความสัมพันธ์ทางเพศเราเองเนี่ยอยู่กันได้ยาวๆ
เออเออ อืม
เราจะไม่ทำให้กิจกรรมทางเพศเป็นเรื่องบูลลี่
อืม
เราจะไม่ทำให้กิจกรรมทางเพศมันดูเป็นเรื่องผัวเมียคุยกันไม่ได้
อืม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 
เออมันควรคุยกันได้
แล้วมันจะอยู่ด้วย <coughs> มันจะอยู่ด้วยกันยาวนานเพราะสุดท้ายแล้วว่าเพศสัมพันธ์น่ะมันก็เป็นส่วนหนึ่งในชีวิตอยู่ดี
อ่า
อุ้ยเทปนี้คือเลิศมากเลย
โอ้โหเทปนี้มันมากเลยอ่ะ
เออเป็นเพราะว่ามีสปอนเซอร์ ด้วยความที่สปอนเซอร์เป็นลิลิโกะเธอ มันก็เลยแบบพูดเรื่องอรรถรสของการมีเพศสัมพันธ์ได้สนุกสนานมาก
อ๋อ
ไม่ว่าจะเติมความสะอาดใส่ความหวานมันดีหมดเลย วันนี้ต้องขอบคุณลิลิโกะ
อ่า ลิลิโกะอ่ะ
อีกรอบหนึ่งนะคะ
มีน้ำยาล้างจุดซ่อนเร้นทั้งหมดสามกลิ่น
สามกลิ่นเนาะ
แล้วก็จะมีเซรั่มแล้วก็มีสเปรย์
สเปรย์ใช่
สวีทสว่างสะอาดสะพรึง
<laughs> เออเลิศปิดรายการได้ดีมากใช่ใช่ใช่
เนี่ย ของก็ต้องขายคอนเทนต์ก็ต้องเอาโอเค
อ่ะสำหรับเทปนี้ อี พี นี้นะคะ สนุกมากเลยแล้วเหมือนเดิมถ้าใครมีคำถามอยากส่งมาให้ทีมงานเนี่ยสามารถส่งมาได้เลยไม่ต้องเขินคนคุย
<laughs> ขวยเขิน
ไม่ต้องขวยเขินหรือเคอะเขินใดๆทั้งสิ้นนะคะเรามีทีมงานเนี่ยคอยตอบคำถามให้นะคะแล้วเราก็ถ้าคำถามไหนเด็ดดวงเราจะดึงขึ้นมาใส่ในรายการนะคะวันนี้ต้องขอบคุณน้องๆทีมงานและขอบคุณคุณก้องมากนะคะขอบคุณลิลิโกะด้วยนะคะถ้าใครชอบเทปนี้นะคะฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด
อ่า
subscribe จริงๆมันก็เหมือนกันแหละแต่กดมาให้หมดเลยมีปุ่มไหนก็กดให้หมดนะคะอย่าลืมกดกระดิ่งกิ้งๆด้วยนะคะ
เออ ยกเว้นปุ่ม delete นะครับอย่ากดนะ
อย่าทิ้งอย่ากดทิ้งอย่ากดทิ้งแล้วก็เราไม่จำกัดคอมเมนต์นะจะคอมเมนต์สะทุนถมถุยยังไงได้หมดเลย
แต่อย่าด่ากูแรง
อย่าด่าแรง
กูบอบบาง
อย่าด่าแรงอย่าด่าแรงเพราะว่าตรงนี้ข้างๆศาลอาญา
โอเค
<laughs> เออโอเควันนี้ลากันไปก่อนนะจ๊ะบ๊ายบายจ้าสวัสดีจ้า